สวัสดีครับ ผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้า นะครับ อี พี นี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการสร้างตารางด้วยภาษา HTML5 นะครับ ในการสร้างตารางเองนะครับ ในตัวตารางเองนะครับ จะประกอบไปด้วยเซลล์ ซึ่งในเซลล์ของตารางนะครับ ก็จะมี ตัวแถวและคอลัมน์ใช่ไหมครับ แต่ว่าในการสร้างนี้นะครับ เราจะใช้ element ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า element table นะครับ ซึ่ง element table ก็คือเป็นเป็นตัวกำหนดไว้ว่าขอบเขตของตารางนะครับ ก็คือจะมีค่าตั้งแต่แท็กเปิดของ element table แล้วก็แท็กปิด element table นะครับ ซึ่งในตัว element table เองนะครับ ก็จะมีตัวที่ชื่อว่า th นะครับ ซึ่งตัว th เองจะเป็นหัวตารางนะครับ ในหนึ่ง table เราจะมีหัวตารางแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ในตัว table เองก็จะมีตัว tr นะครับ tr ก็คือเป็นตัวกำหนดจุดเริ่มต้นของแถวนะครับ แล้วก็ตัว td นะครับ ก็จะเป็นตัวกำหนด ค่าเริ่มต้นของคอลัมน์นะครับ โอเคนะครับ ดูตัวอย่างในรูปนะครับ อันนี้ก็คือตัว table นะครับ ในตัว table เองก็จะมีแถวแรกใช่ไหมครับ ผมให้ตัวนี้เป็นแถวแรกนะครับ แถวแรกก็จะมีหัวตารางใช่ไหมครับ สีดำๆนี่คือหัวตาราง แล้วก็แถวที่ สอง ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วข้อมูลแต่ละชุดก็จะมี ตัวคอลัมน์นะครับกำหนดอยู่ว่าอันนี้คือคอลัมน์ที่ หนึ่ง ใช่ไหมครับ คอลัมน์ที่ สอง คอลัมน์ที่ สาม แล้วก็คอลัมน์ที่ สี่ นะครับ โอเคนะครับ ในการประกาศใช้เองนะครับ ผมก็จะ ใช้ element table นะครับ เป็นแท็กเปิดหน้าตำแหน่งนี้ แล้วก็ element table แท็กปิดนะครับ ครอบไว้ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วไอ้ตัวใหญ่สุดของมันก็คือจะเป็นตัว tr นะครับ tr จะเป็นตัวสร้างว่า แถวที่หนึ่งนี่นะครับจะเป็นอะไรนะครับ แถวที่ หนึ่ง ในที่นี้ก็คือ th ใช่ไหมครับ เราจะสร้าง tr ก่อนแล้วก็ใส่ th เข้าไปนะครับ สร้าง tr ก่อนแล้วก็ใส่ td เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ มาดูตัวอย่างโค้ดกันนะครับ ในตัวอย่างโค้ดนะครับเจ้าตัว table เองนะครับ มันจะทำงานอยู่ภายใต้ภายใต้ body นะครับ แล้วก็ ผมก็จะใช้คำสั่ง div นะครับ เพื่อสร้างขอบเขตมัน แล้วก็ ประกาศ ตัว element tr ไว้นะครับไอ element th นี่คือ element table นะครับ นี่คือ element table ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในตัว table เองนะครับ ก็จะมี tr นะครับ tr ก็คือเป็นตัวแถวใช่ไหมครับ แถวที่ หนึ่ง นี่นี่ชุดทั้งหมดนี้นะครับ tr แถวที่ หนึ่ง ก็จะมี th อยู่นะครับ ซึ่ง th ก็คือหัวตารางชุดนี้นะครับ แล้วก็ tr แถวที่ สอง ใช่ไหมครับ tr แถวที่ สอง ก็จะมีอ่า tr แถวที่ สอง คือแถวนี้นะครับ นี่แถวที่ สอง ก็จะมี ตำแหน่งแรกของคอลัมน์คอลัมน์ที่ หนึ่ง ของแถวที่ สอง ก็จะเป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็ HTML แล้วก็ ห้า นะครับโอเคนะครับ แล้วก็แถวที่สามนะครับ แถวที่สาม ก็คือแถวนี้นะครับ ก็จะข้อมูลคอลัมน์แรกก็จะเป็นเลขสองใช่ไหมครับ แล้วก็ ซี เอส สาม แล้วก็ เวอร์ชันสามนะครับ แล้วก็แถวที่สามนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ก็คือเขียนข้อมูลชุดนี้เข้าไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น ค่าที่เรารันไว้นะครับ ในในตาราง ด้านซ้าย มุมซ้ายนะครับโอเคนะครับ เรามาลองเขียนดูว่าเวลาเราเขียนแล้ว จะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวแรกผมก็จะสร้างเจ้าตัว div ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อ สร้างขอบเขตของข้อมูลที่เราจะเขียนใช่ไหมครับ ในตัว div เองนะครับ ผมก็จะ สร้าง element ที่ชื่อว่า table ขึ้นมานะครับ ในตัว table นะครับ ลองบันทึกนะครับ พอผมเซฟยังไม่มีค่าอะไรนะครับ เดี๋ยวลบค่านี้ก่อนนะครับ เปลี่ยน title มันเป็น table นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วในตัว table เองยังไม่มีค่าอะไรนะครับ ผมต้อง ใช้คำสั่ง tr ก่อนนะครับ เพื่อกำหนดว่าเราจะให้มี tr หรือมีแถวกี่แถวนะครับ อันนี้คือแถวที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือ แถวที่สองนะครับ แล้วก็อันนี้คือแถวที่สามนะครับ แล้วก็ แถวที่สี่นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมมีอยู่สี่แถวใช่ไหมครับ แถวแรกเองผมจะให้มันเป็นหัวตารางใช่ไหมครับคำสั่งก็คืออ่าเลือกใช้ th นะครับ เพราะ th คือหัวตารางนะครับ หัวตารางชุดแรกนะครับ ผมจะบอกว่าเป็นลำดับแล้วกันนะครับ หัวตารางชุดแรกเป็นดับนะครับ ลองบันทึกดูนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ หัวตารางตัวที่สองนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า language นะครับ พอบันทึกนะครับ ค่าก็จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ หัวตารางตัวที่สามนะครับ คอลัมน์ที่สามของของ แถวที่หนึ่งนะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่าเวอร์ชันนะครับ โอเคนะครับ พอบันทึกแล้วนะครับ เราก็จะได้ตารางขึ้นมานะครับ ต่อไปแถวที่สองใช่ไหมครับ แถวที่สองมันไม่ใช่หัวตารางแล้วครับ มันเป็นชุดคอลัมน์นะครับ ก็จะใช้ตัว ที ดี นะครับ ที ดี ใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะครับ ในเวลาบันทึกนะครับ เห็นไหมครับลำดับที่หนึ่งใช่ไหมครับ ลำดับที่หนึ่งเป็นอะไรนะครับ เป็นภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เวอร์ชันนะครับ อันนี้ก็คือใส่เวอร์ชันเข้าไป เวอร์ชันห้าใช่ไหมครับ จุดศูนย์ โอเค แล้วผมก็บันทึกนะครับ เห็นไหมครับ ค่าก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ต่อไปก็จะเป็นแถวที่สามใช่ไหมครับ ผมก็คอลัมน์ที่หนึ่งของแถวที่สามก็จะเป็นลำดับที่สองใช่ไหมครับ อ่า นี่ลำดับที่สอง ให้เป็น ซี เอส เอส นะครับ ผมทำการบันทึกอีกรอบนะครับ ตัว ซี เอส เอส ก็จะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ซี เอส เอส ก็เป็นเวอร์ชันสามใช่ไหมครับ ก็บันทึกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วแถวที่สี่นะครับ แถวที่สี่ คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลำดับที่สามใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า Java นะครับ script นะครับเวอร์ชันตัวนี้เป็นเวอร์ชันก็ขีด dash ไปนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ เราก็จะได้ค่านะครับ เห็นไหมครับ นี่คือค่าตารางเรา แต่ว่าเรายังไม่มีเส้นเส้นตารางใช่ไหมครับ เราต้องทำการสร้างสไตล์ให้มันก่อนนะครับ ในการสร้างสไตล์นะครับ เราก็จะใช้คำสั่งสไตล์นะครับ สไตล์ตัวนี้อยู่ทำงานอยู่ภายใต้ตัว header นะครับ สไตล์ตัวแรกนะครับ ก็จะสร้างขึ้นมาให้ใช้กับตัว table ตัว th แล้วก็ td นะครับ ก็บอกว่า border นะครับเท่ากับหนึ่ง px นะครับ solid black นะครับ โอเคนะครับ ผมก็เอามาทำงานภายใต้ตัว header นะครับ แล้วก็บอกว่า style นะครับ style ตัวแรกคือ table ใช่ไหมครับ มี table มี th ใช่ไหมครับ แล้วก็มี tr นะครับ มี border ใช่ไหมครับ border เท่ากับหนึ่ง px นะครับ แล้วก็ solid นะครับ black ครับ แล้วก็ทำการบันทึกไปหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้เส้นมานะครับ ผม ต้องใส่ ที ดี นะครับ แล้วก็บันทึกใหม่ครับ โอเคนะครับ เส้นมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ในตัวสไลด์นะครับ เราจะทำการสังเกตว่าเส้นมันจะเป็นเหมือนกับมีเส้นซ้อนกันใช่ไหมครับ ก็จะมีเส้นกรอบหลักข้างนอกนะครับ แล้วก็มีกรอบข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะตัด เจ้าตัวเส้น เส้นข้างในออกนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นเหมือนตารางที่สองด้านล่างนะครับ ก็เพิ่มคำสั่ง border นะครับ collapse เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เส้นขอบก็จะถูกตัดออกไปนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่สีนะครับ ให้กับตัวตารางเรานะครับ ผมจะสร้างสไตล์แยกมาอีกชุดหนึ่งครับ อันนี้คือสไตล์ชุดแรกนะครับ อันนี้ อันนี้เป็น ตัวสร้างเส้นใช่ไหมครับ แล้วก็ผมจะใส่สีเฉพาะตัวที่เป็น ที เอช แล้วก็ ที ดี นะครับ แล้วก็บอกว่าให้ให้ back color ของของตัว ที เอช ที ดี นะครับ มีค่าเท่ากับ green yellow นะครับ โอเคนะครับ ผมก็สร้างสไตล์อีกตัวหนึ่งนะครับ สไตล์ตัวนี้เป็น ที เอช ใช่ไหมครับ แล้วก็ ที ดี นะครับ ก็จะเป็น back color นะครับ back color นะครับ ให้เป็นสี green Green Yellow นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกไปนะครับ เห็นไหมครับ สีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเกิดเราอยาก ให้สีของ ของเฉพาะหัวตารางอย่างเดียวนะครับ ตัวคอลัมน์เราไม่เอา แล้วก็ ลบตัว ที ดี ออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เซฟหนึ่งครั้งนะครับ ค่าสีก็จะได้แค่หัวตารางนะครับ หรือเราอยากจะสร้างตัว ที ดี นะครับ ขึ้นมาอีก เราไม่ชอบสีนะครับ เราจะแยกสีระหว่างตัว ที ดี กับ ที เอช ออกจากกันนะครับ ก็ใช้คำสั่ง back color เหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกว่าให้ตัวคอลัมน์เนี่ยนะครับ เป็นสีอื่นนะครับ เดี๋ยวผมให้คอลัมน์เป็นสี อ่าสีนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ สีมันก็จะแยกกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เราจะทำการ ทำให้ตัวขอบข้างในนะครับ เป็นแบบรูปแบบวงกลมนะครับ เป็นมุมนะครับ ก็จะใช้คำสั่งตัว border radius นะครับ คือค่ามุมที่เป็น radius ใส่เข้าไปนะครับ แต่ว่าใส่เข้าไปในคำสั่งหลักคือตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะมาเพิ่มเข้าไปใน เดี๋ยวผมจะ drop down ตัวนี้ไปก่อน ผมจะมาเพิ่มใส่เข้าไปในนี้นะครับ พอเราบันทึกนะครับ มันเป็นตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ใส่อ่า border ใช่ไหมครับ border radius นะครับ radius ให้ค่าเท่ากับ สิบ แล้วกันนะครับ px ครับ แล้วก็บันทึกไปนะครับ Solid state เท่ากับหนึ่งโอเคนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องใส่นะครับ ตัดตัวนี้ออกไป แล้วก็บันทึกใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ค่านี้ออกมานะครับ ใน ตัวต่อไปนะครับ เราจะทำการ ตัดนะครับ ให้ให้ให้รูปแบบของเส้นนะครับ ตามที่เราต้องการ เส้นตัวแรกเราเราใช้คำสั่ง solid black ใช่ไหมครับ เราก็จะได้เส้นเป็นสีดำๆ แต่ว่าเราอยากเปลี่ยนรูปแบบเส้นนะครับ เราก็สามารถ เลือกได้ว่าเส้นที่เราต้องการแบบไหนนะครับ นี่คือค่าค่าที่เราเลือกตอนแรกนะครับ เป็น solid black ใช่ไหมครับ ก็คือ solid ก็คืออ่าเป็นเส้นขีดแบบนี้นะครับ black ก็คือสีของมันนะครับ โอเคนะครับ เราลองเปลี่ยนดูได้นะครับ เราก็จะได้สีตามนี้นะครับ ในตัวอย่างผมจะใช้ ตัว border style เป็น dot นะครับ ใส่เข้าไปแทน อันนี้ผมปิดไว้ก่อนนะครับ ผมก็บอกว่า border นะครับ สไตล์ใช่ไหมครับ ผมให้เป็น dot ใช่ไหมครับ ผมลองเซฟดูนะครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เราอยากจะใส่เส้นสีให้กับ ให้กับ เส้นตารางเรานะครับ ในตัวอย่างแรกนะครับ ผมจะใส่ เส้นของตารางเป็นสีชมพูนะครับ ผมก็บอกว่าให้ border color เท่ากับ pink นะครับ อยู่อยู่ภายใต้คำสั่งของ border solid นะครับ ตอนแรกตอนแรกที่เราเขียนเราจะบอกว่า border solid เท่ากับ black ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนสีแล้วก็ตัดคำว่า black ออกไป แล้วก็ใส่ pink เข้าไปแทนนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์มันออกให้หมดก่อน ตัวนี้เป็น black อยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมอยากจะให้เป็นสีชมพูมันก็มีสองแบบนะครับ เราจะใส่ ลงไปเลยตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็บันทึกก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกันครับ หรือเราจะตัดออกแล้วก็ ใส่เพิ่มเข้าไปว่า border นะครับ color color เท่ากับ pink อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับรูปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าผมอยากจะ เพิ่มลูกเล่นของตารางให้ตารางให้มากกว่าเดิมนะครับ เช่นขอบนอกผมจะให้เป็นสีแดงใช่ไหมครับ แล้วก็ ตัวเส้นของตัวหัวตารางผมให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัว ตัว คอลัมน์นะครับ ตั้งแต่แถวที่แถวที่สองลงไปนะครับ ผมจะให้เป็นสีชมพูนี้ครับ ผมก็ทำการเขียนเพิ่ม แต่ว่าเวลาเขียนผมจะเขียนแยกนะครับ ตัว table นะครับ ก็คือทั้งหมดเส้นนอกนะครับ สีแดงนะครับ นี่คือตัว table คือเส้นสีแดง ส่วนนี้ตัว ที อาร์ ก็คือ เป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ก็คือตัว หัวของตารางนะครับ หลังจากนั้นก็เป็น ที ดี ก็คือตัวคอลัมน์ทั้งหมดก็จะเป็นสี พิงค์นะครับ สีชมพูนะครับ สังเกตว่าเราแยกกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ผมก็จะ ลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ โอเค ตัวแรกเป็น table ใช่ไหมครับ table ผมจะให้มัน Border ตัวแรกเป็นสีสีแดงใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ตัวต่อไปก็เป็น ที เอช ใช่ไหมครับ ผมให้เป็น solid ดูสีในตัวอย่างเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ green โอเคนะครับ บันทึกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็น ที ดี นะครับโอเคนะครับ สังเกตนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือเขียนแยกนะครับ เขียนแบบนี้มันจะสั้นกว่านะครับ ถ้าเกิดเราจะเขียนอีกตัวหนึ่งก็ได้ แต่เขียนวิธีนี้ก็คือแค่บรรทัดเดียวนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เราจะทำการเพิ่มขนาดของของความกว้างของของตัวตารางนะครับ สังเกตนะครับว่าผมจะเขียนสไตล์นะครับ ไว้ใน table นะครับ ดูบรรทัดนี้นะครับ ผมใส่ค่าเข้าไปว่าสไตล์นะครับ ความกว้างเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ มันก็จะเซตตัวตารางเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหน้าหน้าหน้าเว็บเลยเลยนะครับ เสร็จแล้วผมจะใส่ตัว ที อาร์ นะครับ เขียนสไตล์ในในตัว ที อาร์ นะครับ ว่าให้มีความสูงเท่ากับ สองร้อย พี เอ็กซ์ นะครับ ตำแหน่ง ที อาร์ ในคอลัมน์ที่สอง มันก็จะขยายกว้างขึ้นเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ มาลอง ผมจะใส่ในตัว table ใช่ไหมครับ ก็ใส่สไตล์เข้าไปใน table นะครับ แล้วบอกว่าสไตล์ตัวนี้มี มีอะไรครับ มีความกว้างใช่ไหมครับ เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บันทึกไว้หนึ่งครั้งนะครับ ตัวตารางก็จะมีขอบเต็มนะครับ เสร็จแล้วผมบอกว่าให้ ที อาร์ ที อาร์ ในคอลัมน์ที่สองใช่ไหมครับ นี่นะครับ ใส่สไตล์ให้มันนะครับ แล้วก็บอกว่าให้มีให้มีความสูงนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ พี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บันทึกไปนะครับ ความกว้างของของตัวคอลัมน์ก็จะกว้างขึ้นเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ในตัวอย่างต่อไปนะครับ ผมจะใส่ อันนี้ผมลบโอเคนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเซตค่าตำแหน่ง th นะครับ ให้มันโดยใช้คำสั่ง text align นะครับ ว่าให้ตัวข้อความในตัว th นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็แทรกตัว text align เข้าไป แล้วก็กำหนดให้มีค่าเท่ากับ center นะครับผมก็บอกว่า text align ใช่ไหมครับ ให้มีค่าเท่ากับ center นะครับ พอบันทึกไปนะครับ ตัวหนังสือมันก็อยู่ตรงกลางนะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้อยู่แค่ตัวตัวเดียวก็คือแค่ แค่ตัว th ตัวเดียวนะครับ ผมก็ใส่ text align แค่ตัว th นะครับ และบันทึกนะครับตัว หัวตารางนะครับ ก็อยู่ตรงตรงกลางใช่ไหมครับ ส่วน ตัวคอลัมน์อื่นๆ ก็ยังชิดซ้ายอยู่นะครับ ลองเปลี่ยนค่าดูนะครับ เห็นไหมครับอ่านี่ชิดขวา โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นการรวมคอลัมน์หรือแถวเข้าด้วยกันนะครับ ว่าคำสั่งที่ใช้ก็คือเป็น col col space นะครับ อันนี้ก็คือรวมรวมคอลัมน์ของ ของหัวหัวตารางนะครับ ปกติหัวตารางเราเรามีอยู่สองค่าใช่ไหมครับ มี แถวที่หนึ่งนะเป็นหัวตารางก็คือคอลัมน์ที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองคอลัมน์ที่สามใช่ไหมครับ ผมจะทำการรวมคอลัมน์ที่สองและคอลัมน์ที่สองของหัวตารางเข้าด้วยกันนะครับ ผมก็ ใส่คำสั่ง th col space นะครับ บอกว่ามีค่าเท่ากับสองนะครับโอเคนะครับ ใส่ในตัว tr ชุดที่หนึ่งนะครับ นี่ผมใส่ในชุดนี้นะครับ บอกว่า col space เท่ากับสองใช่ไหมครับ แล้วผมก็ ทำการ copy ตัวเวอร์ชันมาต่อให้เป็น language version นะครับ เป็นข้อความเดียวกันเลยนะครับ แล้วผมก็ลบตัวนี้ออกไปนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการบันทึกนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ มันก็จะต่อกันอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ผมก็จะรวมในส่วนของตัว ตัวแถวนะครับ ตัวแถวของตัว T ที ดี นะครับ ในในตัว ในตัวคอลัมน์เนี่ยนะครับ ในตัว head นี่เราจะใช้คำว่า col space ใช่ไหมครับ แต่ถ้าตัว ที ดี เราจะใช้คำว่า row space เนี่ยนะครับ col space อยู่ข้างบนนะครับ คือตัวนี้นะครับ ส่วน row space ก็คืออ ตัวนี้นะครับ แทรกเข้าไปใน ที ดี นะครับ row row space เท่ากับสองนะครับ ตัวนี้ลบออกไปนะครับ เพราะว่าเรารวมกันแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสองไป โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ col col space ก็คือคอลัมน์มันเองนะครับ พื้นที่ของคอลัมน์นะครับ ก็ใช้คำสั่ง col space ตัวนี้ก็คือ row space ก็คือพื้นที่ของแถวนะครับ โอเคนะครับ ในการสร้างตารางนะครับในภาษา เอช ที เอ็ม แอล จบเพียงเท่านี้นะครับ อี พี ต่อไป อี พี ที่หกนะครับ เราจะมาพูด element อื่นๆในภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ